โอ้ย พ้อกันบาดเฒ่าเนาะจ้ะ <laughs> โอ้ย บ่คิดว่าเพิ่นสิออกเนาะ เห็นแต่ผู้อื่นเพิ่นเก็บกัน เจ้าของก็บ่คิดว่าเพิ่นสิออก พี่น้องจ๋า ดูติค่ะ เนี่ย ได้ป่นได้จี่เนาะจ้ะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เหยียบแม่นย่างเหยียบ ผลงานก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋า มันออกบ่หลายเนาะจ้ะ ฝนเพิ่นตกมื้อเดียวนิดเดียวเองเด้จ้ะ บ่คิดว่าเพิ่นสิออก เห็นแต่ผู้อื่นเขาว่าบ่ไปหาเห็ดบ่ เห็นทางอื่นก็เก็บกันได้เต็มกะต่าว่าซั่น เจ้าของก็บ่เชื่อ มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาเก็บเด้อจ้ะ เผอิญมาเก็บผักกระโดน ก็เลยเห็นเพิ่นอยู่ใต้ต้นกระโดน <laughs> คนหมานเห็ดเนาะ ไปไสก็หมานแล้วเนาะ ก็เลยโชคดีไป แล้วก็จะพาพี่น้องไปตำแจ่วเลยเด้อจ้า มื้อนี้ จ้า มาฮอดบ้านก็เผอิญเก็บผักกะเดามานำพร้อม ลวกผักกะเดาก่อนเลยจ้า อากาศร้อนเด้อจ้า ก็ออกมาเฮ็ดอยู่หน้าบ้านเนาะ พอดีเผอิญซื้อเตาถ่านมาใหม่จ้ะ ยังบ่ทันได้เก็บเข้าในบ้าน ก็เลยจัดการอยู่ซะหน้าบ้านนี่ สิมาตำแจ่ว พาพี่น้องมาตำแจ่วเห็ดไคเด้อจ้ะ ก่อนอื่นลวกผักสะเดาไว้กินกับป่นเห็ดไคก่อนจ้ะ ตำป่น บ่ได้แจ่วดอกค่ะ พอจะใส่น้ำจักเล็กน้อยเนาะจ้ะ ถ้าตำแจ่วนี่จะบ่ต้มน้ำปลาแดก ต้มน้ำปลาร้าเด้อจ้ะ นี่ตำป่นก็เลยต้มน้ำปลาร้านิดนึงจ้ะ ก็คือเก่าละจ้ะ นี่เห็ดไคเฮาเอามาล้าง ล้างเสร็จ แล้วเราก็มีหัวหอม หอมแดงเนาะจ้ะ กับพริกสด เครื่องปรุงเราก็มีปลาร้า น้ำปลา ชูรส สามอย่างจ้ะ ตำป่นเห็ดไคนี่เฮาจะบ่ใส่กระเทียมเด้อจ้ะ เพราะว่ามันจะไปตัดกับกลิ่นเห็ดไคเนาะ เฮ็ดให้รสกลิ่นของเห็ดไคบ่หอมเท่าที่ควร เพราะว่ากระเทียมเพิ่นจะกลบกลิ่น ก็เลยบ่ใส่ค่ะ ใส่แต่หอมแดง แล้วก็มาจัดการย่างกันเลยจ้า ย่างเห็ดก่อน แล้วก็จั่งมาย่างหอม ย่างพริกเนาะจ้ะ จัดการเลยทีเดียววันนี้ ทันกินข้าวเช้าเด้จ้ะ ออกจากป่ามาก็มาตำโลดจ้ะ <laughs> ออกจากป่ามาแล้วก็มาตำเลย จ้า หลังจากเฮาจี่ปิ้งย่างทุกอย่างแล้วเนาะจ้า เห็ดเฮาก็หั่นจักนิดนึง เพื่อว่าเห็ดนี่เพิ่นจะลื่นเนาะจ้ะ ต้องหั่นให้เพิ่นละเอียดนิดนึง เพิ่นจะตำแหลก ถึงกระนั้นก็ยังบ่แหลกปานใดเด้อจ้ะ แล้วก็มาตำกันเลยค่ะ หิวข้าวแล้ว มาพี่น้องมา ตำ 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 นำเลยทีเดียว จวดจาด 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 ตำพริกให้ละเอียดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะ ตำเข้ากัน เข้ากัน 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 ให้มัน จนว่าเห็ดเพิ่นละเอียดเข้ากันดีกับพริกเนาะจ้ะ เฮาก็จั่งมาเติม พวกน้ำปลาร้า น้ำปลา ชูรส แค่นั้นล่ะจ้ะ เสร็จ นี่คือป่น บ่ได้ใส่อิหยังมากมายจ้ะ แมลงวันเพิ่นก็หอมหอม หอมฮอดกลิ่นเห็ดเนาะ แมลงวันก็ได้ เงือดหลาย ใส่น้ำปลาร้านิดนึงเนาะจ้ะ น้ำปลาร้าต้มเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา ตามด้วยผงนัวนิดหน่อย บ่ได้ใส่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าเห็ดเพิ่นหวานอยู่แล้วเนาะ ใส่นิดนึง เห็ดเพิ่นหวานอยู่แล้ว รสชาติเพิ่นแฮ่งเห็ดออกใหม่นี่จะหอมเลยทีเดียว เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็นำมาเสนอแค่นี้จ้า ไปเก็บเห็ดมาแล้วก็มาป่น ชวนพี่น้องกินข้าวแซ่บๆ นำกันค่ะ ป่นเห็ดไค ลวกผักสะเดา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ